นะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวงานนะครับดิสนีย์100 ปีวิลเลจนะครับที่เอเชียทีคกันครับ งานนี้นะครับเป็นการที่เอาพวก character ดังๆนะครับของดิสนีย์เนี่ยมาโชว์นะครับเป็นงานโชว์นะครับ ซึ่งจะมีบางส่วนที่เข้าชมได้ฟรีและบางส่วนที่เสียสตางค์นะครับในการเข้าชมนิทรรศการที่จัดขึ้นมานะครับจัดที่เอเชียทีคนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับจนถึงกลางคืนเลยนะครับแต่แนะนำว่าถ้ามาช่วงเย็นน่ะจะดีกว่านะครับเพราะถ้าเกิดมาช่วงเช้ามันก็ดีคนละแบบนะครับถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปนิทรรศการโดยที่ไม่ติดคนอื่นเนี่ยผมแนะนำว่ามาช่วงเช้าครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากจะรอนะครับก็มาช่วงเย็นนะครับแล้วเพราะว่าช่วงเย็นจะมีพวกร้านค้าต่างๆเปิดแล้วก็มีพวกอาหารอะไรเงี้ยขายด้วยนะครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยก็จะมีระบบ พวกของที่เป็นของ ที่ระลึกนะครับในงานขายเท่านั้นนะครับพวกอาหารเครื่องดื่มก็มีนะครับแต่ว่าจะไม่เยอะเท่ากับในช่วงเย็นนะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศของเอเชียทีก็จะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสามารถนั่งเรือมาได้นะครับตอนเย็นเขาจะมีเรือบริการด้วยนะครับจากสะพาน BTS สะพานตากสินนะครับมายังเอเชียทีคนะครับที่นี่ก็ยังมีร้านอาหารนะครับมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีบ้านผีสิงอีกที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับนี่ผมเริ่มจากตรงจุดที่เป็นท่าเรือนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะทำคล้ายๆเป็นรางรถไฟนะครับให้เราเดินตามทางไปเนี่ยก็คือจะเข้าสู่งาน Disney 100 นะครับ Village นะครับหรือว่างานครบรอบนะครับเฉลิมฉลอง100 ปีของดิสนีย์นั่นเองนะครับของ Walt Disney ก็จะมีการ์ตูนดังๆที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงต่างๆนะครับเจ้าหญิง Snow White นะครับ Frozen ต่างๆนะครับรวมถึงพวกการ์ตูนดังๆอย่างเช่นนะครับ Toy Story Monster Inc นี่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของดิสนีย์เช่นเดียวกันรวมถึงตระกูล Marvel แล้วก็ Star Wars ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เราเห็นเป็นม้าหมุนเนี่ยคือจะเป็นของที่มีอยู่ที่เอเชียทีคอยู่แล้วนะครับซึ่งจะเปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับส่วนใหญ่ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับมาเล่นได้ตอนคืนก็จะมีเปิดไฟก็สวยงามดีนะครับเป็นม้าหมุนที่แบบคลาสสิกมากๆนะครับด้านข้างขวามือเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้านผีสิงนะครับซึ่งเราต้องซื้อบัตรดูนะครับซื้อบัตรเข้าไปดูนะครับก็นั่งเป็นรถไฟเข้าไปนะครับอุ้ยมีผีครับปีนเชือกอยู่ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูผีเสื้อนะครับผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะเนี่ยครับผีเสื้อแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยครับผีเสื้อตัวจริงเลยนะครับปกติครั้งที่แล้วพาไปดูในสวนนั้นผีเสื้อตัวปลอมครับเนี่ยครับตัวจริงครับผีเสื้อห้อยไปห้อยมานะครับก็ดูน่ากลัวพอใช้ได้นะครับเด็กๆคงกลัวครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เห็นแล้วก็รู้สึกอาจจะขำๆนิดๆเนาะอันนี้ก็เป็นสนุกๆนะครับอันนี้ก็จะมีเสียค่าเข้านะครับในการที่จะนั่งรถไฟชมบ้านผีสิงอันนี้นะครับ ช้าสวรรค์นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยครับที่ติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีขนาดใหญ่แข่งกับประเทศอื่นๆเขาได้เลยนะครับตอนคืนขึ้นไปดูแล้วสวยงามมากๆ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับก็จะเขียนมีป้ายเขียนว่านะครับ Disney100 village นะครับพร้อมทั้งมีรถหัวรถจักรไอน้ำนะครับดิสนีย์นะครับแล้วก็มีโลโก้พี่มิกกี้อยู่ข้างหน้านะครับซึ่งรถไฟอันนี้นะครับหัวรถจักรอันนี้หน้าตาเหมือนกับที่วิ่งอยู่ในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฮ่องกงหรืออเมริกานะครับเสียดายนะครับบ้านเราผมอยากให้มีมากๆเลยครับดิสนีย์แลนด์จะได้ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศไกลๆเนาะนึกอยากจะไปวันไหนก็สามารถไปเที่ยวได้เลยนะครับเราก็จะมาดูในส่วนที่เป็นงานกันนะครับส่วนที่บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีแบบเป็นแผนที่บอกในจุดต่างๆว่า มีงานจัดหรือว่ามีนิทรรศการเนี่ยจัดไว้บริเวณไหนบ้าง แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ยังเป็น ส่วนที่แสดงเกี่ยวกับเรื่องของ Frozen ด้วยนะครับจะอยู่ด้านบนชั้น2นะครับจะเป็นนิทรรศการของ Frozen และด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ขายของที่ระลึกต่างๆเกี่ยวกับดิสนีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเป็นหนังอย่างพวก Marvel Star Wars อะไรอย่างนี้ต่างๆมีทั้ง figure เสื้อผ้าและของกระจุกกระจิกมากมายนะครับปากกาดินสอยางลบก็มีเครื่องนอนนะครับผ้าห่มอะไรเงี้ยนะครับก็มีด้วยนะครับเสื้ออะไรมีหมดเลยส่วนที่เขาจะจัดงานเนี่ยก็จะมี2อย่างก็คือส่วนที่เสียตังค์แล้วก็ส่วนที่ฟรีเนาะวันนี้เราก็จะมาดูในสักส่วนหนึ่งนะครับในบางส่วนนะครับอาจจะไปได้ไม่หมดในส่วนที่เป็นเสียตังค์ผมยังไม่ได้เข้าไปนะนี่คือผมมาชมแค่บางส่วนเพราะว่าวันนี้มีเวลาค่อนข้างน้อยก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับเป็นการอัปเดตละกันถ้าเกิดใครว่างๆนะครับวันหยุดหรือว่าช่วงเย็นก็ไปเที่ยวได้นะอันนี้ผมมาตั้งแต่เช้าเลย 10 โมงเช้านะครับร้านพวกร้านค้าก็ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยากจะมาเก็บบรรยากาศเวลาที่เข้ามาในห้องนิทรรศการต่างๆเนี่ยคนจะได้ไม่เยอะเนาะ ส่วนถ้าเกิดแนะนำว่าจะมาช่วงไหนดีผมว่าถ้าอยากจะถ่ายรูปแล้วไม่ติดคนเยอะๆเนี่ยก็มาแต่เช้าเลยครับเพราะงานเริ่มตั้งแต่ 10 โมงนะครับสามารถเข้านิทรรศการต่างๆได้ตั้งแต่ 10 โมงหรือว่าโซนที่เป็นร้านค้าเนี่ยบางส่วนก็เปิดแล้วก็สามารถมาช้อปปิ้งซื้อของได้อย่างที่เราต้องการเลยนะครับแต่ถ้า เรากลัวมาแล้วมันจะร้อนหรืออะไรเงี้ยก็มาช่วงเย็นอากาศจะไม่ค่อยร้อนเหมือนในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ภายในก็จะมีพวกอาหารขายด้วยเพราะตอนที่ผมมาช่วงเช้าเนี่ยพวกร้านขายอาหารต่างๆเขายังไม่ค่อยเปิดนะครับเปิดอยู่ไม่กี่ร้านนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆจะคึกคักแล้วก็มีการเปิดไฟมันจะดูสวยงามกว่านี้เนาะอันนี้ก็คือเอามาให้เป็นไอเดียกันแล้วแต่นะครับว่า อยากจะมาช่วงไหนแต่ถ้าเกิดอยากมาถ่ายรูปจริงๆผมแนะนำว่ามาช่วงเช้าที่เปิดนิทรรศการเลยจะดีนะครับเพราะว่าคนไม่เยอะเพราะหลังเที่ยงแล้วปุ๊บคนจะเริ่มมากันเยอะแยะแล้วนะครับจะถ่ายรูปกับนิทรรศการหรือว่าถ่ายรูปกับ character ดังๆที่เราชื่นชอบเนี่ยจะลำบากนะครับ อันนี้ผมก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเนี่ยได้ชมบรรยากาศแล้วกันว่าสินค้าเขามีอะไรน่าสนใจนะครับเผื่อใครเห็นแล้วปุ๊บอุ๊ยอันนี้เราอยากจะได้สนใจเนี่ยก็ รีบๆไปซื้อนะครับเพราะวันแรกๆเนี่ยสินค้ายังเยอะอยู่นะครับแล้วเขาก็มีส่วนที่แบบว่าซื้อ1แถม1อะไรก็มีนะครับแล้วก็สินค้าลดราคาเยอะมากนะครับราคาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะอย่างผมเคยไปดิสนีย์แลนด์นะครับมาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยของพวกนี้แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยผมว่าราคาถูกกว่าพอสมควรเลยนะครับ ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะกลับไปจัดพวก figure พวกของเล่นอะไรต่างๆนะครับมาสะสมเนาะอันนี้เรามาถ่ายให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับมาดูก่อนว่าชิมลางก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างผมไปดูแล้วแบบ แหมต้องไปซ้ำรอบที่2รอบที่3แน่ๆเลยครับเพราะว่าแหมถูกใจมากโดยเฉพาะ Star Wars เนี่ย ผมชอบมากๆเลยครับ โซนต่อไปนะครับเป็นโซนที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับก็จะมีเป็น backdrop นะครับก็จะทำเป็นแบบฉากให้เราถ่ายเนี่ยจากการ์ตูนดังๆไม่ว่าจะเป็นของ Walt Disney เองนะครับหรือว่า Pixar นะครับก็มีนะครับซึ่งตรงนี้มีหลายป้ายเลยซึ่งทำออกมาแล้วมันดูเป็นมิติสวยงามมากๆเลยนะอันนี้ขนาดผมไปเนี่ยผมเสียดายวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปถ้าเกิดเอาขาตั้งกล้องไปเนี่ยจะถ่ายเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะเวลาถ่ายแล้วมันดูเป็นมิติมันสวยงามมากจริงๆมีหลายป้ายนะครับก็จะมีด้านหน้าด้านหลังอ่ะแต่ละเรื่องก็จะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เป็นพินอคคิโอเนาะเนี่ย เห็นไหมก็จะทำให้ดูแบบเวลาถ่ายมันดูเหมือนกับเป็น3มิติมันมีระยะมีความลึกมี depth อะไรเงี้ยนะมีหลายเรื่องเลยนะครับเนี่ยยาวไปสุดทางเดินเลยเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นชอบสายถ่ายรูปหรืออยากถ่ายรูปไปเก็บเป็นที่ระลึกเนี่ยผมแนะนำเลยรีบมาถ่ายนะครับว่าตอนนี้มันยังใหม่ๆอยู่เนี่ยมันยังสีสันอะไรก็ยังสดสวยงามนะถ้าผ่านไปหลายๆเดือนมันอาจจะแบบดูแบบสีจางลงก็ได้เนาะโอ้นี่เรื่อง Lion King นี่ผมก็ชอบนะเสียดายวันนี้ได้แค่เซลฟี่ตัวเองแต่ว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปก็เลยแบบว่าถ่ายออกมาได้ ไม่สวยนะครับก็เลยไม่ได้เอาลงให้เป็นดูตัวอย่างแล้วกันนะครับอันนี้คือให้ดูภาพรวมๆแล้วกันนะครับอันนี้นีโม่ก็ทำดีนะครับดูเป็นมิติมีระยะ1 2 3อะไรเงี้ยมีหลายเรื่องเลยไปดูแล้วแบบถูกใจมากนะครับว่าจะเสาร์อาทิตย์เนี้ยอาจจะไปอีกรอบนึงเอาขาตั้งกล้องไปด้วยจะได้แบบไปลองถ่ายเซลฟี่อะไรเงี้ยดูเนาะจะได้เห็นแบบ ภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะงานแบบนี้คงไม่ได้จัดได้บ่อยๆนักนะครับ สำหรับโซนนี้นะครับผมอาจจะถ่ายให้ดูเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตัว backdrop นะครับหรือว่าตัว background ที่เขาทำมาเนี่ยสวยทุกอันเลยนะครับอยากจะให้แบบว่าทุกคนได้ดูแล้วก็อยากจะ ให้มาทุกคนได้มาถ่ายรูปดูนะพาลูกพาหลานนะครับหรือว่าตัวเองแล้วเป็นแฟนของดิสนีย์อยู่แล้วนะครับหรือว่าการ์ตูนเรื่องไหนอยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะเพราะถ้าอยากจะมาถ่ายนะผมว่ามาช่วงเช้าก็ดีนะคนไม่เยอะเลยว่าเราไปตั้งขาตั้งถ่ายเซลฟี่เนี่ยสบายๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องโปรดหนึ่งของผมเลยนะ Monster Inc. นะครับดูทุกภาคดูทุกตอนนะครับเบื่อเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาดูชอบมากๆเลยนะครับ Monster Inc. แล้วก็ Toy Story เนี่ยโอ้โหเรื่องโปรดเลยเนี่ยชอบสะสมมากเลยทั้ง Woody แล้วก็ Buzz Lightyear นะครับเวลาไปเที่ยวสวนสนุกดิสนีย์อะไรเงี้ยอย่างฮ่องกงเนี่ยก็ต้องไปเล่นเครื่องเล่นที่เกี่ยวกับ Buzz Lightyear แล้วก็ Toy Story นะครับชอบมากๆนะครับเนี่ย backdrop อันนี้ก็เจ๋งดีน่ารักดีนะครับเอามาขึ้นเป็น cover หน้าปกของวิดีโอนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นโซนที่ผมอยากมาที่สุดในงานนี้เลยนะครับคือโซน Star Wars นั่นเองนะครับใครที่เป็นเหล่าสาวก Star Wars เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับต้องมาให้ได้นะครับในงานนี้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเขามีการแบบเอาพวกหุ่นต่างๆเนี่ยมาโชว์นะครับจัดนิทรรศการเนี่ยถึงจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันก็สร้างความปลื้มใจเนาะให้ได้เห็นใกล้ๆนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟน Star Wars นะครับแต่พี่สองคนเนี่ยเขากำลังกินข้าวต้มกันอยู่นะครับก็ไม่สนใจเลยนะครับว่าแดดจะร้อนขนาดไหน อันนี้เราเข้ามาข้างในนะครับเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเหล่า Stormtrooper เนี่ยยืนประจันหน้ากับเราเลยนะครับโซนนี้เข้าฟรีนะครับไม่เสียสตางค์เลยนะครับแม้แต่บาทเดียวนะครับนี่เราก็เข้ามาแล้วก็จะมีแบบพวกชุดต่างๆที่เขาใช้ในการแสดงในภาพยนตร์ Star Wars นะครับมีหลายเรื่องนะครับรวมถึงแบบพวกหุ่นจำลองต่างๆยานต่างๆนะครับก็มีให้เราชมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นเล่นเกมด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับส่วนที่เป็นเล่นเกมที่ผมชอบมากได้ขับ นะครับยาน X-Wing นะครับเพราะว่าจอเนี่ยเขาทำเป็นแบบว่า3จอประกบติดกันเลยนะครับซ้ายขวาตรงกลางโอ้โหแบบเล่นแล้วสนุกมากๆเลยครับ เล่นไปได้นิดหน่อยครับยิงไม่ค่อยโดนเลยครับห่างจาก การเล่นเกมไปนานมาก <laughs> นะครับสนุกดีนะครับถ้าเกิดใครเป็นสาวก Star Wars เนี่ยมาได้แค่เห็นอย่างนี้นะครับแค่ถ่ายภาพนี่ก็น้ำตาแทบไหลแล้วนะครับพอได้เล่นเกมอีกโอ้โห มันประทับใจมากๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็นนิทรรศการที่มันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับในดิสนีย์แลนด์ในอเมริกาหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็สร้างความประทับใจคนที่ชอบนะครับ นะครับอันนี้คือเป็นโซนที่เล่นเกมนะครับก็เล่นฟรีนะครับไม่เสียตังค์เลยนะครับเราก็จะได้แบบว่าเป็นคนขับ X-Wing นะครับออกไปลุยกับเหล่าศัตรูต่างๆนะครับในพวกจักรวรรดิโอ้โหสนุกมากๆนะครับแสงสีเสียงนะครับระบบเสียงเนี่ยเรียกว่าดีเลยนะครับยิงกันตูมตามตูมตามเลยนะครับเสียดายนะที่มันไม่สามารถให้ได้ยินเสียงบรรยากาศได้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพราะมันจะมีเพลงประกอบเรื่อง Star Wars แต่ผมให้ดูดีกว่าเนี่ยเวลาบังคับเนี่ยโอ้โหมันสมจริงมากนะครับเหมือนเราเล่น Simulator อยู่เลยนะครับอันนี้เขาถามมาเขาบอกเป็นเวอร์ชัน PC นะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเวอร์ชันใน Xbox นะครับหรือว่าเครื่องคอนโซลอะไรเงี้ยนะครับแต่นี่เป็นเวอร์ชัน PC อันนี้คิดว่าเดี๋ยวจะต้องแบบไปหาซื้อมาลองเล่นแล้วนะครับทนไม่ได้นะครับเล่นแล้วแบบติดใจมากๆเลยครับแต่จอยที่ใช้เนี่ยเป็นจอย Xbox นะโอ้ก็สนุกดีนะครับเล่นไม่ยากนะครับแต่ว่าผมไม่แม่นเองครับยิงไม่ค่อยได้ อันนี้เป็นโซนเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับหรือ Disney Princess นั่นเองโซนนี้เสียตังค์เข้าไปนะครับเขาจะทำเป็นสวนจำลองขึ้นมาแล้วก็มีนะครับรูปปั้นเจ้าหญิงนะครับสีทองจากเรื่องต่างๆของดิสนีย์อยู่ภายในนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเจ้าหญิงเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นนะครับข้างหน้าเนี่ยจะเป็น Little Mermaid แล้วข้างในก็จะมีเกี่ยวกับประวัติต่างๆเป็นเนื้อเรื่องย่อๆต่างๆเกี่ยวกับ เจ้าหญิงนะครับของดิสนีย์นะครับเรียกว่าโซน Disney Princess นะครับส่วนอันนี้ก็จะมีจอภาพอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่จอภาพเนี่ยมันตอนกลางวันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตอนคืนน่าจะเห็นชัดและสวยงามกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือออกมามันจะเห็นแต่ว่าเป็นเงาเวลาที่เราเดินเข้ามาก็เป็นเงาสะท้อนนะอันนี้โซนนี้ผมคิดว่าถ้ามาช่วงกลางคืนหรือว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะสวยงามกว่านี้นะครับแล้วข้างในเนี่ยตามบอร์ดที่เขาจัดแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับของเจ้าหญิงแต่ละเรื่องเนี่ยเราสามารถกดปุ่มสีแดงนะครับพอกดปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นมานะครับในรูปที่จัดแสดงนิทรรศการเอาไว้นะครับก็สวยดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแต่ผมที่ผมลองกดแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามัน active ได้หรือเปล่านะแต่ก็ลองกดดูก็ไม่เห็นภาพชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับอันนี้ก็จะมีตู้สติ๊กเกอร์ที่ถ่ายเกี่ยวกับนะครับคอลเลกชันที่เป็นพวกเจ้าหญิงต่างๆนี่นะครับถ้าเกิดมากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับก็จะมีเปิดตั้งแต่เช้าแล้วนะครับโซนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันก็จะมีบอร์ดนิทรรศการนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ถ้าเกิดมาตอนวันเนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่ตอนคืนนะผมคิดว่าหรือว่าช่วงเย็นๆเนี่ยที่มันมืดๆหน่อยจะเห็นชัดมากนะครับภาพที่อยู่ในจอนี้ก็คือเห็นแบบลางๆมากแล้วมันสะท้อนกับ แดดที่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็จะเดินมาถึงโซนที่มีบอร์ดและเป็นนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับ เจ้าหญิงของดิสนีย์นะครับทุกเรื่องเลยนะครับมีครบทุกเรื่องเลยนะครับก็จะมีป้ายบอกแล้วก็เป็นเรื่องย่อๆของในแต่ละเรื่องนะครับในการ์ตูนดิสนีย์เกี่ยวกับเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ Disney Princess ในแต่ละเรื่องก็จะเป็นเรื่องย่อแล้วก็ข้างล่างนะครับที่มีรูปใหญ่นะครับของเจ้าหญิงเนี่ยก็จะมีปุ่มสีแดงให้กดพอกดปุ๊บนะครับฉากก็จะมีไฟ แสดงขึ้นมานะครับแต่ตอนที่ผมมาในช่วงกลางวันเนี่ยบางทีกดไปบางบอร์ดเนี่ยจะไม่เห็นนะครับบอร์ดนี้เห็นนะพอกดไปปุ๊บอันนี้บอร์ดนี้ขึ้นมาเลยครับเป็นไฟติดขึ้นมาแต่ว่าบางบอร์ดเนี่ยผมลองกดแล้วไม่ติดนะครับไม่รู้สวิตช์เสียหรือเปล่าอันนี้คือ Snow White นะครับผมคิดว่าเด็กๆทุกคนต้องเคยได้ดูแน่เลยนะครับ Snow White กับแฟน <laughs> กับคนแคระทั้ง7นะครับ นะครับอันนี้ก็น่ารักดีนะครับเรื่องนี้ชอบดูเหมือนกันตอนเด็กๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในโซนต่อๆไปนะอันนี้ผมถ่ายเก็บมาให้เป็นบรรยากาศรวมๆนะถ้าเกิดใครอยากจะแบบว่ามาอ่านหรืออะไรเงี้ยนะครับก็มากันได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแหละถ้ามาช่วงเช้าจะดีอย่างก็คือถ่ายรูปไม่ค่อยมีคนเห็นไหมครับทุกบอร์ดก็จะมีไฟเนี่ยแต่บางบอร์ดกดแล้วก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ติดนะครับแต่ว่าบางบอร์ดกดมาแล้วไฟไม่ขึ้นเลย แต่เขาทำดีนะเทศกาลอันนี้ทำดีแล้วก็มีเพลงจากในเรื่องการ์ตูนต่างๆนะครับของวอลต์ดิสนีย์เปิดคลอทั้งแบบรอบๆเอเชียทีคเลยอ่ะ ดีมากๆเลยนะครับ อย่างช่วงที่ผมมาวันนี้มันช่วงตอน 10 โมง 11 โมงนะครับ จะเห็นว่าร้านค้าต่างๆก็ยังไม่เปิดนะครับ พวกโซนร้านอาหารเนี่ยเขาก็ยังจัดเตรียมร้านกันอยู่ก็ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ มีขายพวกขนมพวกของกินเล่นอะไรเงี้ย ก็เริ่มมีบางบูธเนี่ยนะครับ บาง kiosk ที่เริ่มขายแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยก็จะยังไม่เปิดนะครับ แต่ถ้ามาช่วงเย็นนะครับ ก็จะเปิดละ อันนี้คือโซน Frozen ที่อยู่ด้านหน้าสุดนะ อันนี้ผมจะพาขึ้นมาให้ดูนะครับ ซึ่งโซนนี้นะครับก็ทำดีนะ เนี่ยเป็นทางแบบว่ามีบันไดสีน้ำเงินเนี่ยปูพรมเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ เป็นพรมสีน้ำเงินเข้าสู่ในส่วนที่เป็นนิทรรศการของ Frozen เลยนะครับ ทำสวยดีนะครับ อันนี้ต้องเสียเงินค่าเข้านะครับในการเข้าชม แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าชมนะ อันนี้ก็จะให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ให้ดูบรรยากาศรวมๆเนี่ยก็จะทำการตกแต่งเนี่ยเป็นธีมน้ำแข็งก็สวยดีนะครับ สวยงามมากๆเลย แล้วก็จะมีตัวนะครับ character อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เอลซ่าอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ใครชอบเนี่ยก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ที่ทำเป็น backdrop แล้วก็มีตัวละครทั้ง2ตัวเนี่ยจากเรื่อง Frozen ยืนอยู่นะครับ เราถ่ายได้เลยเนี่ยไปช่วงเช้าๆไม่ต้องรอคิวเลยนะครับ ถ่ายได้สบายๆ แต่อย่างที่ผมบอกแล้ววันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปเนาะ ก็เลยแบบว่า เลยยังไม่ได้สามารถเก็บภาพบรรยากาศตัวเองกับตามพวก character ต่างๆ ได้ คิดว่าจะไปอีกรอบนะครับ แล้วก็อาจจะแบบลองเสียตังค์เข้าไปดูนิทรรศการสักหน่อยนะครับ นานๆมาจัดทีก็สักครั้งหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ก็คิดว่าไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปดูต่างประเทศละกันนะครับ ส่วนนิทรรศการจะอยู่ด้านในนะครับเนี่ยเราก็จะเข้าแถวแล้วก็ซื้อตั๋วไปแต่อย่างที่ผมบอกแหละมาช่วงเช้าจะดีถ้าเกิดใครอยากมาถ่ายรูปจริงๆนะมาเช้าเหอะนะครับถ้าช่วงเย็นๆก็มาเดินเล่นๆน่ะได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศรวมๆที่ให้ทุกคนได้ดูนะอีกโซนนึงเนี่ยที่ผมจะพาไปดูนะครับก็คือโซนสุดท้ายด้านในเลยนะครับโซนที่10อยู่ในโกดังที่10นะครับเรียกว่าเป็นโซน Marvel นะครับอันนี้ก็ต้องเสียตังค์เข้าไปเหมือนกันนะครับ ถึงแล้วนะครับโซน Marvel นะครับเราก็จะเห็น Iron Man นะครับยืนทักทายเราอยู่ข้างหน้าตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับตัวใหญ่มากๆครับทำออกมาโหสเกลใหญ่จริงๆครับสวยงามมากๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะมี character แค่2ตัวนะครับที่เป็นหุ่นให้เราสามารถยืนถ่ายรูปได้คือ Iron Man ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว Ant-Man แค่นั้นนะครับส่วนข้างในเนี่ยก็จะต้องเสียตังค์เข้าไปส่วนนิทรรศการถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปดูหรือว่าถ่ายกับ character อื่นๆนะครับจากตระกูล Marvel นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นไอเดียให้กับทุกๆคนนะครับ ได้ลองมาสัมผัสโลกของ Walt Disney กันที่นี่นะครับ กับงาน Disney100 Village นะครับที่เอเชียทีนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ สามารถมารถไฟฟ้า BTS ตากสินนะครับแล้วจะต่อรถเมล์ก็ได้นะครับ มีทั้งสาย 15 75 สาย 1 อะไรเงี้ย ก็ผ่านด้านหน้าเลยนะครับ หรือจะนั่งแท็กซี่มาก็ไม่เกิน 50 บาท 60 บาทนะครับ เพราะใกล้มากนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้ามีเวลาอยากให้ทุกคนพาลูกพาหลานหรือว่าพาตัวเองมาเที่ยวนะครับ เพราะผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นแฟนวอลต์ดิสนีย์เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ไลค์กดแชร์นะครับ มีคอมเมนต์อะไรต่างๆ พูดคุยกันได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งและ Subscribe ช่องเราด้วย จะได้พบวิดีโอใหม่ๆนะครับ คลิปใหม่ๆที่เรานำมาฝากกับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ